ที่เราเห็น จากด้านขวากันละกันครับ ที่เป็นตัวประกับขวาตรงนี้อย่างแรกเลยคือตรงนี้คือปุ่มสวิตช์คือดับเครื่อง
ครับ อ๋อ
อันนี้คือดับ อันนี้คือเปิด อันนี้ก็จะเป็นโหมด Eco ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟในเรื่องของตัวไฟ ปุ่มตัวนี้คือสตาร์ท
ครับ
คือตัวนี้ ตัวนี้คือปุ่มเปิดสวิตช์กดหนึ่งทีพี่ได้ยินเสียง ก๊อกแล้วก็ติ๊ด
อืม
แล้วก็จะมีแดชบอร์ดหน้าจอตัว TFT ตรงนี้ครับ แสดงผลขึ้นมา จะเป็นดิจิตอลแบบนี้เลย
อืม
โอเค แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้ เปิดฝาถังน้ำมันกดหนึ่งที่ตรงนี้ได้ขึ้นมาครับ เป็นแบบนี้เลย ปิดตรงนี้ได้เลยครับ ปุ่มด้านล่างตรงนี้เป็นเบาะ seat ตรงนี้ ตัวนี้อย่างที่พี่ดูสเปคมาเบื้องต้นจะมีโช้คอัพตรงนี้ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้
อาครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้คือใส่ตัวในเรื่องของตัวหมวกกันน็อก
แล้วใส่หมวกลงไปได้ไหม
ถูกต้องครับใส่ได้เลยลองใส่นี้ก็ได้ครับ
สมมุติอย่างงี้
แต่อันเนี้ยบางทีอาจจะต้องดูหมวกของลูกค้าทีนึงว่าความสูงความอ้วนความกว้างมันเป็นยังไงใช่ไหมครับจริงๆอันนี้ใส่ได้2ใบพี่ก็ต้องลองดูว่าเฮ้ยหมวกพี่ราคาเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับเบื้องต้น
อ๋อ ครับ อืม ครับ
โอเค แล้วก็ปิดเบาะได้เลยครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวไฟ อันนี้คือไฟต่ำไฟสูง นี่คือต๊อกไฟ
ครับ
โอเคในเรื่องของตัวนี้ไฟผ่ามาหรือไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นเรื่องของแต่ โอเค
อืม
ตัวนี้เป็นตัวในเรื่องของตัว windshield ครับ จะมีสไลด์ขึ้นลงดูอีกทีนะครับอันนี้ขึ้น
อา
กดหนึ่งที กดหนึ่งทีลง
ครับ
โอเค ในเรื่องของตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวเซต หน้าจอตรงนี้ครับ คนที่สามารถเชื่อมต่อหรือว่าดูค่าต่างๆ ได้จากตัวหน้าจอนี้เลย อันล่างจะเป็นคำว่าโหมด ก็คือ connection ในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ในมือถือเรา
อืม
ลูกค้าต้องมีการโหลดแอปก่อน
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัว display จะเป็น dark เป็น automatic แล้วแต่เราเลยครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวแสงไฟหน้าจอเหมือนรถยนต์
อืม
สามารถปรับตั้งเป็น auto ได้หรือเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็ได้ครับ
ครับ